สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ ไม่เหมือนเช่นเคย ต้องใช้คำนี้เพราะว่าในครั้งนี้ที่พบกันนี้ ผมไม่ได้นำข้อมูลคาถามาฝากทุกๆท่านนะครับ แต่เป็นการนำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของแง่คิด แง่คิดที่ทำให้ชีวิตเรามีการพัฒนามากขึ้น หรือทำความเข้าใจกับชีวิตมากขึ้น ในหัวข้อทำไมถึงทุกข์ มีเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ สอบถามมาว่ามีคาถาบทไหนไหมที่พร่ำสวดแล้วทำให้เราไม่เป็นทุกข์นะครับ ผมก็บอกว่ามันไม่มีนะครับคาถาแบบนั้น แต่การเป็นทุกข์นั้นเราสามารถที่จะปรับตัวเองให้ไม่ทุกข์ได้ ด้วยการสวดมนต์ทำสมาธิและปล่อยวางนะครับ ถ้าเราเข้าถึงจริงๆบทสวดมนต์ที่ทางพุทธศาสนาท่านวางไว้แล้วนะครับ สวดมนต์ทำสมาธินะครับ แล้วก็ปล่อยวางเราก็จะไม่ทุกข์นะครับ เพื่อนสมาชิกท่านนี้เป็นทุกข์เพราะว่าอะไรสอบถามกันแล้วก็บอกว่าเป็นเพราะว่าไม่เข้าใจตนเอง ตนเองนั้นทำไมตอนน้อยเนื้อต่ำใจทำอะไรก็ไม่สำเร็จเลย ผมก็พูดสอนคุยไปว่าทำไมเพราะอะไรนะครับ ก็เลยทำเป็นคลิปนี้ขึ้นมา ข้อแรกเลยที่ทุกข์ก็คือว่าการไม่รู้จักตนเอง เหตุที่ไม่รู้จักตนเองนั้นน่ะจะทำให้เราได้รับผลกระทบตามมาก็คือเรื่องของเอ่อการพัฒนาตนเองไม่ได้ เมื่อเราไม่รู้จักตนเองว่าตัวเองอยู่ในระดับใด รู้ไม่รู้ รู้มากรู้น้อย เมื่อเป็นเช่นนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะพัฒนาตนเองไม่ได้นะครับ ไม่รู้จักตัวเองที่เขาบอกว่า เอ่อ ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเพราะอะไรรู้เขารู้เราเห็นไหมรู้เขารู้เรา ถ้าเราไม่รู้จักเรา เราไปรบกับเขา แล้วเขาสูงกว่า เขาเก่งกว่า เราก็แพ้เขา แต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าเราเป็นอย่างไร เอ้ย ไม่เก่ง เขาเก่งกว่า เราก็คงไม่ไปรบ เราก็คงต้องฝึกฝนก่อน ก่อนที่จะไปรบ เขาถึงบอกว่า รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง ที่สำคัญคือรู้เรานี่แหละครับ รู้เราว่าเราเป็นอย่างไร ถ้าเรารู้ว่าเราไม่รู้ เราเรียนรู้ พัฒนา ปรับปรุง แก้ไข สร้างเสริมประสบการณ์ไป เราก็จะรู้มากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น เมื่อเรารู้จักตนเองมากขึ้นเนี่ย เราจะไม่ทุกข์ละ แล้วเราก็จะปรับปรุงตัวเองละ ที่สำคัญคือเราไม่รู้จักตนเอง เมื่อเราไม่รู้จักตนเองปุ๊บ เราก็จะไม่รู้จะทำยังไงกับตนเอง ไม่รู้จะพัฒนาอย่างไร ไม่รู้จะแก้ไขอะไรยังไง ไม่รู้จะยังไง ยังไง ยังไง นี่คือปัญหาแรกเลย คือไม่รู้จักตนเอง ปัญหาที่สองตามมาก็คือว่าการที่เราไปเฝ้ามองคนอื่น เราไปเฝ้ามองคนอื่นต่างๆนานาว่าเขาเป็นอย่างนั้น เขาเป็นอย่างนี้ เขาทำไมเป็นอย่างนั้น เขาเป็นอย่างนี้ เขาดี เขาสูง เขานั่น เขานี่ แล้วโดยเฉพาะไปมองคนที่สูงสูงกว่าด้วย มันก็จะทำให้เรายิ่งทุกข์ใหญ่เลย เอ๊ะ แล้วทำไมเราไม่เป็นอย่างนั้น เอ๊ะ ทำไมเราไม่เก่งอย่างนั้น เอ๊ะ ทำไมเราไม่รวยอย่างนั้น เอ๊ะ ทำไมเราไม่มีอะไรดีๆอย่างนั้น เราไปเฝ้ามองคนอื่น ซึ่งจริงๆเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าเราต้องเข้าใจพื้นฐานก่อนว่าคนเรานั้นมีที่มาที่แตกต่างกัน เกิดมาก็ต่างแล้ว เกิดมาก็ต่างกันแล้ว คนหนึ่งเกิดในบ้านคนรวย คนหนึ่งเกิดในบ้านคนจน มันก็ต่างกันแล้ว ซึ่งถ้าเรามัวไปมองคนอื่นว่าคนอื่นเขามีอะไรดีๆๆๆๆเราก็จะเป็นทุกข์ แต่ถ้าเรามองว่าทำความเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เนี่ย มันมา มันมาโดยไม่เท่าเทียมกันอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะการทำความรู้จักตัวเองว่าตัวเองมาอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปมองคนอื่น ข้อต่อไปข้อที่สามเนี่ยคือว่าการปล่อยตัวไปตามลมปากของคนอื่นเราก็จะเป็นทุกข์ นะครับ คนพูดอะไรมาเราก็เก็บเอามาไว้ในสมอง คนพูดอะไรมานินทาอะไรเรามาเราก็เก็บมาไว้ในสมอง นะครับ เราก็เป็นทุกข์ เขาบอกการนินทาน่ะมันเป็นเรื่องปกติของชาวโลก ไม่มีใครไม่ถูกนินทา นะครับ ไม่มีใครไม่ถูกนินทา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราปล่อยตัวไปตามลมปากของคนอื่นเนี่ยเราก็จะเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นปิดหูปิดตาปิดปากอะไรพวกนี้ที่ธรรมะเขาสอนไว้ว่าอย่าอย่าไปรับรู้อะไร อย่าไปพูดอะไร อย่าไปฟังอะไรมากนะก็ก็จะไม่เป็นทุกข์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราปล่อยตัวตามลมปากคนอื่นเนี่ยเราก็เก็บข้อมูลในสิ่งที่มันไม่ดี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 เข้ามาไว้แล้วเราก็คิดมากปล่อยวางไม่ได้เราก็เป็นทุกข์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปปล่อยตัวตามลมปากคนอื่นนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่สี่ก็คือว่าอยากมีอยากได้อยากเป็น เหมือนผู้อื่นนะครับ อยากมีอยากได้อยากเป็นเหมือนคนอื่น เอาตัวเราไปเทียบคนอื่นว่าเขามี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 เขาได้เขาได้เขาเป็นเขาเป็นเนี่ยต่างๆนานาแล้วเราก็บอกว่าอยากมีอย่างนั้นนะอยากได้อย่างนั้นนะอยากเป็นอย่างนั้นนะแล้วเราก็ทำไม่ได้พอทำไม่ได้เราก็เป็นทุกข์ แต่การอยากมีอยากได้อยากเป็นเหมือนผู้อื่นนั้น เราต้องมาดูพื้นฐานของเราว่า เราเป็นอย่างไร นะครับ เราเป็นอย่างไร อย่างที่ผมบอกข้อแรกว่าเราต้องรู้จักตนเองนะครับ ถ้าเราอยากมีอยากได้อยากเป็น แต่เรามีพื้นฐานไม่เท่าเขา เราก็เป็นได้ มีได้ไม่เท่าเขาได้ไม่เท่าเขาเป็นได้ไม่อย่างเขาไม่เหมือนเขานะครับ มันต้องทำความเข้าใจก่อนว่าพื้นฐานของการมีการได้การเป็นของแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไร บางคนเกิดมาก็มีแล้ว บางคนเกิดมาก็ได้แล้วเป็นแล้ว เพราะว่าพื้นฐานเวรกรรมกรรมก่อกันมาไม่เท่ากัน แต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ เกิดมาบนบนอะไรเขาเรียกอะไรเกิดมาจากกรรมอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจ เราทำตัวเราให้ให้สูงส่งจากจิตใจของเราโดยการทำความรู้จักและพัฒนาตัวเราเองจะดีกว่าที่จะไปเทียบคนอื่นนะครับ ข้อนี้จึงเป็นข้อสำคัญข้อสุดท้ายคือเป็นตัวของตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง นะผมบอกแล้วว่าพอเรารู้จักตัวเองปุ๊บ เราก็พัฒนาตัวเราทำให้ดีที่สุดภาคภูมิใจในการที่จะพัฒนาเรียนรู้ของเราตัวเราเองนะครับอย่าไปมองคนอื่นอย่าไปเปรียบเทียบคนอื่นอย่าไปอยากเหมือนคนอื่นนะครับมันทำให้เราเป็นทุกข์ การเป็นตัวของตัวเองนี้เราจะมีความสุขเฮ้ยเรารู้ว่าเราเกิดมาจาก ขี้ดินขี้เลน ใช่ไหมเราเกิดมาเราก็เหยียบขี้ดินขี้เลนบางคนเกิดมาเหยียบปูนซีเมนต์บางคนเกิดมาเหยียบโอ้โหบนกองเงินกองทองใช่ไหมเรารู้ว่าเราเกิดมาอย่างไรแล้วเราพัฒนาตัวเองให้สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น เราก็จะภาคภูมิใจในตัวเองเป็นตัวของตัวเองอย่าไปเทียบกับใครแต่ให้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีก้าวขึ้นไปหาสิ่งที่ดีขึ้นเรื่อยๆก้าวขึ้นไปหาสิ่งที่มันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะภูมิใจว่าเฮ้ยฉันเกิดมาจากตรงนี้นะตอนนี้ฉันไม่อยู่ตรงนี้นะฉันภาคภูมิใจตัวฉันเพราะฉันเป็นตัวของฉันเองนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่า จะไม่ไม่ไม่มองคนอื่นเลยมันก็ไม่ได้มันต้องมองคนอื่นเป็นตัวอย่างว่าเฮ้ยถ้าจะเป็นอย่างนั้นมันต้องมีแรงผลักดันอย่างนั้นมีแรงกระตุ้นอย่างนี้ทำให้ตัวเราพัฒนาขึ้นแต่ไม่เอาเขามาเป็นทุกข์นั่นเองนะครับ ทิ้งท้ายด้วย คำพูดที่ว่ารถจะแพงแค่ไหนสุดท้ายก็พังอยู่ดี นะครับ คนจะรวยแค่ไหนสุดท้ายก็ตายอยู่ดีมันจะเป็นกรอบความคิดทำให้เราได้คิดว่าเอออย่าไปอะไรนักหนาเลยเพราะว่า ต่อให้คือได้รถมาแพงๆมันก็พังอยู่ดีรถมันจะถูกจะแพงยังไงมันก็พังถ้าเราใช้งานมันนะครับคนเราจะรวยจะจนนะก็สุดท้ายก็ตายอยู่ดีคนรวยก็ตายรวยแค่ไหนก็ตายสุดท้ายก็เอาอะไรไปไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความสุขไม่ได้อยู่ที่รถแพงหรือ คนรวยนะครับความความสุขอยู่ที่เราจะใช้ชีวิตให้เข้าใจตัวเราแล้วเพียงพอเพียงใดกับการใช้ชีวิตเราก็มีความสุขตรงนั้นแล้วไม่ได้หมายความว่าต้องเอา เอ่อคนอื่นมาเป็นที่ตั้งต้องเอาความรวยความจนมาเป็นที่ตั้ง มันน่าจะเอาความรู้สึกของตัวเองที่ภาคภูมิใจในตัวเอง ที่มีชีวิตอย่างพอเพียงของตัวเองนะครับถ้าเราไม่พอนะ ทำเท่าไหร่มันก็ไม่รวยทำเท่าไหร่มันก็ไม่สุข มันก็จะมีแต่ความทุกข์แต่ถ้าเมื่อไหร่เราพอ เรารู้จักพอ เราก็จะไม่ทุกข์ในสิ่งที่เกิดขึ้นมาในชีวิตที่มันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังนะฮะเพราะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราสามารถทำได้ปฏิบัติได้นี่คือข้อมูลดีๆในเรื่องของวิธีคิดในการพัฒนาชีวิตนะครับโอเคขอบคุณครับ